สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นของเล่นกันนะคะทุกคน เย้ ทำอะไรคะ หนูกำลังอบขนมปังเดี๋ยวหนูถ่ายให้ดูนะคะทุกคน ว้าว โอเค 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 ไปเปิดดูเตาซิมีอะไรไหม ว้าว เอาแก้วน้ำมา โอเคให้ตาลด้วยได้ไหมคะ ให้ตาลด้วยได้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ ว้าว ดูสิหนูเอาตั้งตั้งไว้ในนี้ตั้งไว้ในนี้ตั้งไว้ตั้งไว้ ตั้งไว้ แก้ว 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 อุ้ยดูสิในเตาอบมีอะไรไหมคะ หมุนปิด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  เปิดดูค่ะ เปิดเปิด เย่เอาเนี่ยเข้าเร็วๆ เอาขนมไปอบค่ะ ขนมไปอบ ระวังโดนตาหนูนะคะ โอเค โอเค เห็นไหมมันตกเนี่ยเห็นไหม ปิดเลยค่ะ ปิดเลย อุ้ยมีน้องมาเล่นด้วยค่ะ อู้ พร้อมเสิร์ฟหรือยังคะ เอาไปวางไว้ที่โต๊ะอาหารเลยค่ะ วางไว้ที่โต๊ะอาหารนี่ไงคะโต๊ะอาหารหรือเปล่าคะ นาริตะทำไมไม่ฟังตาเลยเนี่ย มีอาหารมาใหม่แล้ว เอาอบค่ะเอาอบ มาไม่เอาอบเหรอคะ เอาอบ โอเค เสร็จแล้วใช่ไหม เอ้ยเอาพิซซ่าใส่ด้วยค่ะ พิซซ่าน่ะ พิซซ่า อยู่ไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเอาเก็บมาเก็บเก็บ ระวังโดนตาหนู โอเค เอานี่ค่ะ เอาทำไมหนูเปิดปิดอยู่อย่างนี้ล่ะลูก ฟังเสียงใช่ไหม มันไม่ได้ยินเสียงอะไรออกมาด้วย ว้าว เก็บแก้วค่ะ เก็บแก้ว เก็บแก้วค่ะ แก้วไปเก็บเร็วๆ นาริตะ เก็บแก้วเร็วๆ ว้าว ขอบคุณค่ะชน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  ร้องตลอดเลยนะ โอเค วางแล้วค่ะวาง วาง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 ไว้สวยๆ มีแก้วอีกใบหนึ่ง วิมีแก้วอีกค่ะเห็นแก้วไหมคะ อะไรอะลูกหนักไหม ว้าวไส้กรอก ว้าวน่ากินมากเลยอยากดูการ์ตูนเลยอยากกลับบ้านไปดูการ์ตูน ทุกคนดูสิมันน่ากิน ระวังมาโดนลูกกระตาหนูนะ เสร็จแล้วติ้งติ้งแล้วจะโดนตาหนูเนี่ย ว้าวขนมเยอะเลยค่ะ ขนมเยอะเลยอ่ะ โอ้ ทำอะไร เอาเก็บเก็บขนม อุ้ยอะไรอยู่ในนี้ตาตาอะไรอยู่ในนี้โอ้ยล้างมือ อะไรอยู่ในนี้เนี่ยอะไรอยู่ในนี้ อุ้ยอะไรอยู่ในนี้เต็มเลยว้าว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  เคล้างมืออ่ะล้างผักล้างมือ โอเคเก่งมาก ต้มไข่ไหมไข่เยอะเลยเนี่ย เก็บแก้วเก็บแก้วแก้วเก็บแก้วเก็บแก้ว เก็บแก้วค่ะ เก็บแก้วค่ะเอาแก้วไปเก็บเอาแก้วไปล้างเหรอ แก้วไปล้างเอาแก้วไปล้างค่ะ แก้วไปล้างเอาแก้วไปล้างนี่ไง แก้วไปล้างเอาแก้วไปล้าง อุ้ยนาริตะอุ้ย ว้าวว้าว หนูล้างแก้วค่ะ ล้างไข่ด้วยไหมคะ นาริตะไม่เอาค่ะไม่เอาอย่าอย่าอย่าแย่งพี่เล่นนะคะ มาเล่นที่อื่นมาค่ะมามานี่เร็ว มามา ไม่เอาค่ะให้พี่เล่นนะคะ ไม่เอาไม่เอา โอเคโอเค เล่นด้วยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ เอโอเคค่ะสวัสดีพี่หรือยัง สวัสดีพี่ก่อน สวัสดีพี่ก่อนเร็วๆค่ะสวัสดีค่ะ โอเคค่ะ อย่าทางของพี่นะคะ โอเค โอเคหนูออกมาก็ได้ค่ะมา โอ้พี่ป้อนน้องเลยค่ะอ่ะหนูก็มีน้องนะคะนี่ไง ก็มีน้องเหมือนพี่เลย อย่าทำแบบนี้ไม่ดีค่ะ ล้มนะ ปิดเลยค่ะให้พี่อยู่นะคะให้พี่อยู่ค่ะ เก่งมากเลยนี่ไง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  อะไร โอเค เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องนาริตะด้วยนะคะ บ๊ายบาย พ่อมาแล้ว ยังไม่มา <laughs> ป่าเบิงต่อบ๊ายบายก่อนเร็วๆค่ะ